ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่สุขุสุขคนด้วยค่ะ เมื่อนี้ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาร่วมสนุกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคันบ่มีใจมากนี่บ่มาหากันแม่นบ่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนด้วยค่ะ เอาขออนุญาตเซลฟี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เอาช่วงนี้ส่งต่อเพลงมวลๆกันละกันค่ะ กรรมกรแก้มแดงค่ะ